สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ ตามความเรียกร้องของ FC เนาะ อยากเห็นน้องเอิญมันเนาะ อยากเห็นเจ๊เอิญ เจ๊เอิญเฮ็ดพิซซ่าหั่นเด้ เจ๊เอิญก็ได้เฮ็ดพิซซ่าฝากน้องมันน่ะ ฝากอันเจ๊ฝนมันเนาะ นางอยากกินพี่น้องเอ้ย เจ๊ฝนอยากแม่นี่นะ อันนี้นะ ป๊าด เฮ็ดได้ตั้งถึงมากก็ซื้ออันหนึ่งคุ้มเลยเนาะ
ใครหิวน่ะ ซื้อแต่แผ่นมา
เออ เดี๋ยวสิไปขอซื้อแผ่นเขา
ชีสด้วยถุง
แผ่นไม่แพงหรอก
แผ่นไม่แพงหรอก 50 กว่าบาท
โอ้ย เอิ้นมาซื้อดีกว่าหั่นน่ะ
เออ ให้เอิ้นซื้อมาแหละ ไม่ใช่ที่แม่บอก
หันทางนี้เถอะไปมา เอิ้นเธอมาทางนี้ หันไปทางนั้นเด้อ มันสะท้อนแสงเหมือนเนาะ ไปนั่งมุมนั้น เออ นั่น อันนี้แจ้งแล้วบัดนี้ อันนั้นมืดตื้อๆ มันสะท้อนแสง
นั่งนะ
นี่ก็ได้ เออ เอา ตามคำขอของ FC นะคะ เบิ่งอันนี้เดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนสุกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อยากเบิ่งเจ๊เอิญ อยากเห็นเจ๊เอิญ เย่เย่มาโทรไป เย่เย่เย่ สันว่าก็ได้สิกินข้าวพอดีแม่เนาะ โอ้ย แม่ใหญ่เอ้ย
หิวถูกวัน
หิวทุกวัน
หิวทุกวันเนาะ เอิ้นซื้อว่าหิวทุกวันเนาะ ตามคำเรียกร้องของ FC อ้าว หวัดดีเนี่ยติล่ะ บ่หวัดดีกล้อง <laughs> เห็นแล้วเนาะ เห็นได้เด้อมื้อนี้เด้อ มาให้เห็นแล้ว ตามคำเรียกร้องของ FC ว่าอันเจ๊เอิญมีใส่คือบ่เห็นเจ๊เอิญ ที่บ่เห็นเจ๊เอิญเพราะหยัง เพราะว่าอันไปอันเชียร์กีฬาสีเด้อ เจ๊เอิญเพิ่นอยู่บ้าน
ไปซ้อมทำพิซซ่าอยู่
เออ มาพอดีสำเร็จพอดีเห็นบ่นี่ ใส่ชีสเยิ้มๆเนาะ จะให้เงินไปซื้อแผ่น ให้เงินซื้อแผ่นมาไว้ บ่อยากตอนใดก็อบเลยเนาะ
จะซอส มายองเตรียม
ของพร้อม
ของพร้อมมากพี่น้องเอ้ย
ของพร้อม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้สิซื้ออันนั้นปูอัดแบบของแท้มานั่นให้ สีเด้อ ทอดหยังน่ะ ทอดปลา
ปลา
ปลานิล
มันเป็นน้อยๆ
กันนี่เด้ เดี๋ยวก็ตึงขึ้น
เจ้าใหญ่ส่ำไหน
ไม่ได้ส่ำไหน
ส่ำนี้
ค่ะ ผลไม้นี่
ผลไม้
คาเวียร์
หน้าคาเวียร์ตัวนี้
ใส่ทุกอย่าง
แต่ทุกอย่างที่มันขวางหน้าเนาะ
ยืมตังค์มาไปส่ง
ยำเลยเนาะ อยากเมื่อใดก็โทรมาเนาะ โอ้ หน้าแน่นมากพี่น้องเอ้ย
ใส่ไปเลยจ้า ซื้อข้าวสองตอน
อีหลีนั่นแหละ สองตอนจริงๆ ไอ้หน้าตามใจฉันเด้อพี่น้องเด้อนี่
ดูแฮมเถอะ
ดูว่าแฮมดู
ทำใหญ่โพด
เออ
ทำนี้เลย
หน่อยก็พอ
เค็ม
อันลาดนี่นะอันหนาแน่นเด้อพี่น้องเด้อสนใจสั่งได้พุ่นซีถุง
ชีส
ทวารนี่
ชีสนี่กินด้วยแต่พิซซ่านี่จะกี่แผ่นดี
เออเยิ้มเลยแหละนี่ ซื้อไปซื้ออยู่ตลาดน่ะบอกเขาเน็ตอันเพิ่มมา10 บาทเด้เพิ่มชีสน่ะ10 บาทอีกต่างหากที่เฮาสั่งประจำเออ
อันนี้น่ะมันแพง
ที่ว่าไปสั่งกินน่ะนะ
ที่เครื่องมันมาน่ะ อันหมู่นี้ยังไม่แพงเท่านี้
แม่นอยู่นี่แพง100 กว่าบาทใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่
10
เออมันก็ถือว่ามันอันนี้อยู่แต่อันนั้นมันแพงเนี่ยล่ะ อันนี้โลนึงเหรอวะใช่ไหม
ถึงโล
ประมาณครึ่งโลประมาณครึ่งโลนั่นประมาณนั้นแหละ
โลนึงไม่ได้ดอกโล
แม่นอยู่ประมาณครึ่งโล
บางบาง
บางๆมันก็ขาดแล้วอะ
หน้ารวมมิตรพี่น้องเอ้ยคาเบเอียน เน้นๆเหมือนผลตอนใหญ่ๆเนาะ ตามคำขอเลยเด้อพี่น้อง FC เอ้ยที่ว่าอยากเห็นเจ๊เอิร์นเด้ว่าซั่นว่านี่เดี๋ยวมาให้เห็นแล้ว
ดูหมดไฟสตาร์ทเครื่องเตาอบซะก่อน นั่นน่ะ
น่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะหมดไฟ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยสายไฟอันบ่อเตาอบแม่นเนาะบักใหญ่เด้อแม่เนาะ
มาตรฐานนะ
มาตรฐานพี่น้องเอ้ยแน่นหนาถาวรดีนี่น่ะบ่ต้องกลัวซอดบ่ต้องกลัวรั่วแม่เนาะ
ไม่มีช็อต
เออ
มีด้วยว่ะ ก็มีสายไฟหน่อยเนาะ
ตอกใหญ่ๆดีแล้วมันแน่นหนาดี ใส่ชีสลงไปแล้วนะเจ้าค่ะ มันหิวแฮงความมันหิวแฮงมันเฮ็ดไข่ยาย มันทอดไข่แล้วมันก็กรีด กรีดเป็นร่องพิซซ่าเออ แล้วมันก็เอาซอสนั่นน่ะใส่มันบอกมามากินพิซซ่าพิซซ่าใส่อีกนี่เละว่าซั่นว่า
เขาไม่เคยกินดิบหรอกไหนอย่าไปกินดิบ
มันเป็นไข่ด้วยนั่นน่ะ
มันเป็นไขมันติดกระเพาะ
จ้า
ยั่วๆจ้ะพี่น้องจ๋าแน่นๆเลยพวดชีสแน่นๆเลย เขาไปอบพี่น้องจ๋าแล้วค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อเนาะจ้ะเนาะว่าน่ากินขนาดไหน
อันนี้ราดทีหลังนี่
เออ
ราดไปเลย ราดไปเลยแล้วก็ราดไป
เอาไว้ลูกชีสใส่ได้
ไม่ต้องไม่ทาร์ตไข่
ทัดคือยังเดี๋ยวพี่เคยทำพวกนี้
นี่เห็นไหมน่ากินไหมคะ
ทาร์ตไข่ก็มีเด็แต่ไม่ได้ทำ
น่ากินไหมคะ
เออโอ้โห
ไอ้ยะไอ้ยะน่ากินมากเลย
ใส่นี่นะ
ชิมก่อนได้บ่
ตัดเปรี้ยว
ชิมก่อนได้ไหมสิความเพิ่นอยากโซ่สั่งให้แน่พุ่นเด้โซ่สั่งด้านในนุ่นนะ
ทำพิซซ่า
เฮ็ดพิซซ่าให้เจ้ฝนมีการเย่เย่เข้าไปมันเนาะเย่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 มันบางสิล่ะ
ทำเค้กวันนี้พิซซ่า
น่ากินบ่พี่น้องเอ้ย
วันนี้กินเค้ก
ไอ้ยะชิมก่อนได้บ่นี่นะ
ดูหนามันจูนปูน
พี่น้องเอ้ย พิซซ่าหน้าล้นมื้อเนาะ พิซซ่าหน้าล้น
คอยดูมันอบมันออกมายังไงนะ
ถามเบิ่งตอน
เสียบไฟให้หน่อย
ยาย
เสียบไฟให้หน่อย
ยาย
เอาลงหน่อยพี่น้องจ๋า
พิซซ่าหน้ากุ้งมีไหม
ไม่มีค่ะ
อยากกินกุ้งอย่างเดียว
มีแต่หน้าฉัน มีแต่น่ารัก <laughs> มีแต่พิซซ่าน่ารักกันเนาะ
ยายหมอนว่าจะเจ้โทรหาก็น่าว่า เก่งอย่าง ไปคุดมาหนกเก่งกินกินกิน ตักเจกันลูก
เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนที่ว่าอบแล้วเนาะพี่น้อง สุกแล้วเนาะ
มันตรงกลาง
รอแป๊บหนึ่งจ้ะ พี่น้อง พิซซ่าก็สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ติ้งแล้วเมื่อกี้นี่ มาเบิ่งนำกันเลยจ้า ว่าน่ากินขนาดไหน นี่ เห็นไหมนี่นะ
น่ากินเนาะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มาเห็นผล บังอยู่เนาะ
ไปนาใหญ่กว่า พูนอู
เอาตะหลิวให้หน่อย
ตะหลิว ตะหลิว ตกลงใส่นี่ซะละเนาะ เดี๋ยวให้เอิ้นถือพร้อมยังถ่ายหน้าปก น่ากินไหมพี่น้องเอ๋ย น่าย่างน่ากินเนาะ เข้าใช่ไหมเนี่ย ว่ายินเหยียบเซยเนาะ
อันนี้ขีบไง
แผ่นเท่าไรนี่นะถ้าขาย
ไม่เคยขายไม่รู้
ยังน่ากินเลยพี่น้องเอ๋ย
เอาใส่อะไรใส่ทีนี้
ตัดเถอะเนาะ เอิ้นใช่ไหม
ดูว่าเอาอะไรใส่บ้าง
ตัดเหรอวะ
เออ มันไม่มีกล่องเลย
ไม่ซื้อกล่องมา
ถือเอาเนาะ เอิ้นเนาะ สิยากก็ได้ อ่ะ จับยกถ่ายหน้าปกให้ จับยกจะถ่ายหน้าปกให้ เอามองกล้อง หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม
น่ากิน
อ่ะ อีกอันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม น่ากินจังเลยพี่น้องเอ้ย ยังน่ากินนะพวกเนี้ยนี่ ตอกปอกเป็นตาฮักคือหยัง
อืด
ยังน่ากินเนาะ เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตัดติบัดนี้โถ้ยนะ
โรยไหม
โรยไปเลย อเมริกาโน่เนาะ
อเมริกาโน่
แซ่ได้ไปที่นี่
แค่นี้แหละ
โยนกลับบ้านเลย จานหลอด
<laughs> โยนแล้วก็วิ่งดัดใช่ไหม โยนแล้วก็ไปลัดทางนู้น
สตาร์ทรถยิงครับ
ยังน่ากินเลยพี่น้องเอ้ย ติ้งเลยเนาะ
จะใส่อะไรไปทีเนี่ย
จักดิ ใส่อะไร ใส่จานไหมเนาะ ใส่จานก็ได้ เดี๋ยวเอาใส่ถุงหูหิ้ว แล้วจะเอามาให้ทีนี่
แค่ระวัง
อันเจ้เอิ้นฝากให้น้อง ให้เจ้ฝนพี่น้องเอ้ย
นี่ไงจ้ะ
นี่
เออ พอดีเลย
น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ นี่ไง น่ากินไหมคะ หนูนายัง พี่น้องก็บ่ต้องไปซื้อนี่ เป็นหมดทุกอย่างนี่ เจ๊เอิ้นเป็นทุกอย่าง กับข้าวก็เฮ็ดเป็นพี่น้อง
ความหิวทำให้ทำเป็น
เออ ความหิวทำให้ทำเป็นใช่ไหม ไม่ดี ความหิวทำให้ทำเป็นใช่ไหม น่ากินไหมเรา น่ากินไหมเรา หาถุงหิ้วใส่แมงวันมาตอนไหน
ให้เออตัด เอ้า ทำไมไม่ตัดก่อน
ไปตัดกินกะ ตอนกินก็ได้
จับเป็นแผ่นเลย กินม่อมเลย
นะ
จับเป็นแผ่นเลย
ใส่อะไรทีนี้
ใส่ถุงหูหิ้ว มีถุงหูหิ้วไหมล่ะ
นั่นดิ
นี่ดิ นี่ดิ ได้ไหม น้อยไป หาถุงใหญ่ๆ ให้หน่อย ได้อะไรอยู่ดอกนะ พอดีเด้
ใหญ่ผมนะ
ลองดู ใส่จานเนี่ยดิ ใส่จานไปแล้วพวกนี้ก็เอามา ใส่ดู
อันนี้แหละ
ตกถุงใหญ่
ดีๆ นะ อย่าให้ลูก
อย่าให้ลูกเลียนะ
อย่าให้ลูกเลียนะคะ หมุนตุ๊บตับเลยนะ ตามคำเรียกร้องของ FC อยากเห็นเจ๊เอิร์นเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊เอิร์นเฮ็ดเป็นทุกอย่างเด้อพี่น้อง เฮ็ดพิซซ่า เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดเป็นทุกอย่างจ้ะพี่น้องจ๋า
เรียกว่าอาริกาโน่
อันนี้ใบกัญชาใช่ไหม
<laughs> กินแล้วก็เมาใช่ไหม
เมาหัวเราะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว เอิร์นบอกว่า เอาปิดคลิปที่นี่ เอาปิดคลิป จ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาวลาวพากินแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ น้องที่เขาบ่เบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าไข้ ไม่ใส่ได้หลายจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า ไปซื้อไปข้างนอก ซื้อไปข้างนอก เปิดปากออกก่อนมันสิชืด เปิดปากยังพันได้กลับตอนนี้ เว้าก่อน
ได้แค่นั้นเอง
โอ้ย โอ้ มันจะไปอยู่ดอก
ได้แค่วันละ 2,000 เท่านั้น
ทุกหญิงมันคือหญิง
บ่ได้มานานให้เบิ่งวัตถุหนาทุตากันเด้อ บ่ได้มานาน นานเดียว <laughs> บ่ได้มานาน อ่ะ มองกล้องแต่ทางนี้เอา บ่ได้มานานเนี่ยนะ <laughs> จน FC ถามหาน้องเอิญไปเนาะ อันเจ๊เอิญอยู่ไสคือบ่เห็นแจ้งว่า
ไม่เห็นสักทีเนาะ
หอมลิ้มรสอาหาร
ยายบอกว่าใส่กัญชาใช่ไหม
ใส่กัญชา
จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า